สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกๆคนไปชมบรรยากาศบุรีรัมย์คันเลอร์กันนะคะ อันนี้คือบรรยากาศโดยรวมทำจากดอกสะแบงเด้อเนี่ยนะคะ สวยและบรรจงมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือเข้าไปชมการถักทอผ้าไหมของบุรีรัมย์เราเองนะคะ ในแต่ละอำเภอก็จะส่งแบบของการทอผ้าไหมนะคะสำหรับนี่ก็คือที่นอนที่ทำจากผ้าไหม 100% นะคะ รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ และก็ที่ให้นั่งนะคะ ก็จะทำจากเสื่อทอนะคะ เป็นงานทำมือทุกชิ้นเลยจ้านะคะ ลองจับลองสัมผัสดูเนี่ยนิ่มมากเลยนะคะ เป็นไอเดียเป็นความคิดสร้างสรรค์ของคนไทยเรานะคะ อันนี้ก็ทำจากผ้าไหมทั้งนั้นเลยจ้า อันนี้ก็คือตื่นตาตื่นใจมากนะคะ มองดูไกลๆสวยมาก พอไปซูมใกล้ๆนะคะ เขาใช้เส้นผ้าไหมถักทอเป็นรูปภาพนะคะ คุณผู้ชมสวยงามมากกว่าจะได้แต่ละรายละเอียดเนี่ยน่าจะประณีตและตั้งใจมากนะคะ ซึ่งไม่ได้มีแค่รูปเดียวนะจ๊ะ ยังมีรูปอื่นๆอีกนะคะ ติดตามชมกันได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ ขอใช้พื้นที่ในการบันทึกความทรงจำนะคะ เพราะว่าเวลาเราไม่สามารถย้อนกลับมาได้นะคะ เราที่ทำได้ก็คือบันทึกวันเวลาที่แสนพิเศษไว้นั่นเอง อันนี้ก็คือลองดูนะคะ เซอร์ไพรส์ทำจากอะไรคะ หลอดไหมนะคะ เอามาประกอบกันให้เป็นรูปภาพนั่นเองนะคะ แต่ละภาพก็เกิดจากผ้าไหมที่ม้วนเป็นหลอดนั่นเอง อันนี้เจ้าของคลิปชอบมากนะคะ ทะเลสีครามนะคะ ก็ทำจากหลอดไหมเหมือนกันจ้า สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ต่อมานะคะก็ไปชมนะคะ สถานที่ต่อไปก็จะเป็นเขาจัดพิพิธภัณฑ์ผ้าไหมนะคะ โชว์ลวดลายไอเดียการใช้ผ้าไหม อันนี้ก็คือสวยมากเหมือนกัน เป็นลายทหารนะคะ ถักทอแต่ละเส้นเพื่อให้เป็นผืนผ้านั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณโซนที่เขาจัดนิทรรศการโชว์ผลงานและขายผลงานให้กับผู้ที่มาเยี่ยมชมนะคะ ภาพต่อไปก็จะเป็นภาพของจังหวัดบุรีรัมย์ในแต่ละอำเภอนั่นเองค่ะนะคะ อันนี้ก็คือรูปของจังหวัดบุรีรัมย์ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของการขายถักทอเสื้อผ้านะคะ ในแต่ละแหล่งแต่ตรงนี้โดนตาโดนใจมากนะคะ ดอกไม้ทำจากตอกไม้ไผ่นะคะ อันนี้พ่อค้านะคะกำลัง ทำไอเดียเกี่ยวกับ ตุ๊กตานะคะ จากเศษผ้าไหมนั่นเองค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เขาบอกว่าติดจองปิดการขายทุกตัวแล้วนะคะ และก็ราคาไม่แพงนะคะ 2,500 เองนะคะ เป็นชิ้นเดียวในโลกจ้า
ใส่ตรงไหนก็วาง วางถ้าเกิดมันก็ล็อกพันกาว ถ้าเกิดวางตรงนี้ คิดว่าสวยก็ล็อกกาว ไม่มี pattern ได้เลย ถ่ายตรงนี้
ต่อไปก็ไปชมบรรยากาศโดยรวมนะคะ เป็นภาพนิ่งหรือภาพถ่าย อันนี้คือทีมงานที่ไปด้วยกันนะคะ ภาพโดยรวมแล้วก็คือทำจากดอกสะแบง ถ้ามาช่วงแรกๆน่าจะสีสันสดใสสวยกว่านี้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปรายงานนะคะ หน่วยงานต้นสังกัดของเรานั่นเองนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมารับชมรับฟังนะคะ